เห็นปะ
เห็นเนี่ย ละอองน้ำไงลูก
ไหนอะไม่
โอ้ยดูผมมัน <laughs> ดูผมดิไป น้ำ
ไหนบุ้งบุ้ง
นี่ไงลูก
แล้วแบบพี่อีลุง แล้วมา
โอ้โหชุ่มชื้น นะฮะรกครึ้ม ป้า
หนูไม่เห็นเลยก็กินไม่เห็นลุง แต่ลุงเห็น
บรรยากาศท่านผู้ชมฮะ <coughs> วันหยุด เสาร์อาทิตย์นะครับพาบุตรหลานมาได้เลยนะฮะที่ บ้านกัปตันเรือนะครับ รามอินทราซอย5แยก3วิ่งมานะฮะปักหมุดเลยนะฮะบ้านกัปตันเรือ นะฮะรับรองเลยว่าท่านก็จะเห็นนะครับพาลูกหลานมานะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ทานข้าวกินกาแฟมานะ นี่เหรอ มันอย่าจับลูกเพื่อนนะล้างมือนะก๊อกน้ำอยู่นะยาย
พอแล้วมา
ยายก๊อกน้ำอยู่นั้นไปล้างมือเลยเด็กๆไปล้างมือเลย ไปล้างมือก่อนเดี๋ยวติดเชื้อโรคอะไร
เยอะแยะเลยหมีเนี่ย
ไปล้างมือก่อนไปน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะจ๊อบ
หลังค่อยมาดูใหม่มา
พาไปล้างมือด้วยครับเราจับหมูมานะเด็กๆล้างมือด้วยครับล้างมือ
เดี๋ยวยายพามาดู
บรรยากาศนะฮะ อุ้ย
ที่มันล้างมือจากตลาดบ้านมันไหลไม่เที่ยวได้ แม่ป้าไปล้างมือตรงนั้น พ่อเดี๋ยวมันจะชี้ลุงเลย
อุ้ยนี่ไง ปัตตพุทธ
ป้าที่ล้างมือ
ไหน อ๋อ โอเค พอเปิดน้ำแรงมาแล้วพอแล้ว
แล้วคุณไหม
ลูกโป่งเนี่ยกี่บาทนะ
ที่กด
เท่าไหร่ฮะลูกโป่งเท่าไหร่
โป่งฟรีครับแจกเด็ก
เด็กๆไปเด็กๆอยากได้ลูกโป่ง
ๆปืนดาบดอกไม้เลยครับ ปืนดาบดอกไม้
เอาละฮะเด็กๆอยากได้ลูก ขอได้เลยนี่เอาได้เนี่ย
พี่ก็ทำแจกครับร้านแจกให้
ครับครับ
เด็กเสาร์อาทิตย์ครับ
ขอหมา
รีวิวให้หลาน
อะไรนะลูก
โอเค ได้
ลูกขอปืน
ปืนหน้านี่กำลังทำปืนอยู่
ไม่ผมไลฟ์สดอยู่แล้วผม
ครับ
บ้านกัปตันเรือ